เป็นเรื่องของทางสถิติ เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล
Gen Insight
มาดูตัวอย่างถัดมานะครับ เราไปเลือกในส่วนของ Filter and Histogram Filter and Histogram
And Histogram Excel Chart
ตัวที่ 3 ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ Filter and Histogram คลิกเปิดโอเคนะครับ เราจะได้ไฟล์ตัวอย่างนะครับ Filter and Histogram ตัวนี้ขึ้นมา
ไฟล์ Excel อ่ะ ไฟล์ Excel ค่ะไฟล์ที่สาม
ตัวแรกเรามาดูในส่วนของ Bar Chart and Histogram
Bar chart and histogram
สุดยอดมากเลยโอ้โห
อยู่ไหนอ่ะ
นักวิเคราะห์ข้อมูลของ CIB
อ๋อ bar chart
บชก. ทุกคนเริ่มเก่งทุกคนใช้เมนูได้ เทพมาก เราเริ่มเรียนตั้งแต่ Basic เมื่อวาน Intermediate ระดับกลาง วันนี้ Advanced
Advanced
เทพมาก เรามาดูส่วนของ Bar Chart and Histogram เวลาเราคลิกขึ้นมา มันจะปรากฏในส่วนของเมนู Bar ขึ้นมาให้เรา
Menu bar
นะครับ ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะมีข้อมูลหลากหลายขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล Account ข้อมูลที่มันดึงออกมาจากในชาร์ตมาแสดงผลว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรบ้างนะครับ ตัวแรกลองเลือกคลิก Account Type เข้าไป เวลาเราเลือก Account Type เข้าไปปุ๊บ มันจะเอาข้อมูลมาโชว์ใน Bar Chart มาให้เรา ดังนั้นปรากฏเมื่อเราคลิกในส่วนของ Account Type มันพกมาด้วยกัน 3 ประเภท Type คือประเภทของบัญชี 1 Business 2 High 3 Save ลองคลิกเลือกแต่ละตัวดูว่าถ้าคลิก Business เห็นไหมครับ มันจะเลือก Business มาให้เราทำการไฮไลท์ที่เหลือมันจะซ่อน
อืม
เรียบร้อย
เออเก่งเว้ย
เราเลือกในส่วนของ High คลิก High ปุ๊บ มันก็จะบอกว่าโอเคบัญชีเนี่ยที่
ใช
High มีอะไรบ้างนะครับ
่
Saving ปึ้งมีอะไรบ้าง
Saving ตาม
นะครับ นี่คือสิ่งเวลาเราคลิกเราอยากจะดูว่ามีทั้งหมดด้วยกัน 6 เราเห็นตัวโน่นนี่นั่นต่างขึ้นมานะครับ นี่คือในส่วนของ Bar Chart นะครับ อยากจะลบการเลือกมาเลือกเคลียร์ข้างล่างคลิกเคลียร์จบกลับมาเหมือนเดิม กลับไป new ใหม่ เลือก link link type อยู่ข้างล่าง link type คลิก link type เข้ามามันก็จะโชว์ลิงก์ ต่อขึ้นมา link type มีเช็ค มีเครดิต ลองคลิกดูเช็คภาพขึ้นมาเห็นไหมครับเราเห็นเส้นเป็นลิงก์ นะครับเราบอกว่าเครดิต
ลิงก์ไทยอยู่ตรงไหน
เห็นไหมเป็นเครดิต
อ๋อ new
นะครับ
โอเค
คลิกเคลียร์เลือกเคลียร์ข้อมูล
ค่ะ อ๋อ new link type โอเค
ต่อนะครับ กลับไปดูในส่วนของ Date and Time เราบอกอยากได้ Date and Time คลิก Date and Time เข้ามา เราจะได้ข้อมูล Date and Time เพิ่มเติมขึ้นมาว่ามีอะไรบ้าง
Date and time
นะครับ Date and Time Link
time
คลิกเข้าไปในส่วนของ Date and Time
Date and time
นะครับ เราก็จะมีข้อมูลที่ปรากฏขึ้นใน Date and Time นะครับ ไม่อยากได้ปิดกากบาทเข้าไปเลือกใหม่ได้ นะครับสามารถกลับไปกลับมาได้เลือกถ้าไม่ได้ไม่ต้องการก็กลับไปปิดแล้วก็เอาใหม่นะครับเลือก Date and Time นะครับ เราก็สามารถที่เอา Date and Time เข้ามาได้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีลิงก์อยู่ด้วยกัน20ตัวเราจะเอาเป็น order หรือเราจะเอาเป็น quarter หรือจะเอาเป็น year หรือจะเอาเป็น week หรือจะเอาเป็น days year เรื่องต่างขึ้นมาได้หมด นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเอาทั้งหมด Date and Time มันก็จะโชว์ Date and Time ตรงนี้ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับเวลาเราคลิกเลือกนะครับมันก็จะโชว์เลือก นะครับตามเส้นตามห่วงของเวลาแล้วมันโชว์ข้างล่าง
เป็นแถวอะ
นะครับ เวลาเรากลับมาเสร็จปุ๊บถ้ามันถูกเลือกมันก็จะโชว์ว่ามันเลือกอะไรไปแล้วบ้าง
Select
โอเคครับ เราเห็นแบบนี้เมื่อสักครู่ แต่เราบอกว่าเราอยากจะมาโชว์เป็นแบบ histogram คลิก date and time ลักษณะเป็น histogram นะครับ มันก็จะโชว์ histogram มาให้ นะครับ
Histogram โอ้โฮ เย็น นอนไม่หลับเลยอย่างงี้ ถ้าไม่เย็นนี่ง่วงนะ <chuckles> เย็น โอ้โฮ เย็น ตื่น จริง
ได้นะครับ
Bar chart New
หากเราคลิกแท่งมันก็จะเลือกข้อมูล นะครับ เราคลิกแท่งมันก็จะเลือกข้อมูล นะครับ คลิกแท่งไหนมันก็จะเลือกข้อมูลตรงนั้น คลิกแท่งไหนมันก็จะเลือกข้อมูลตรงนั้น นะครับ เราอยากจะให้มันเห็นไล่ตั้งแต่เส้นก็คลิก play นะครับ มันก็จะวิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ไปเรื่อย นะครับ ตามวันเวลา นะครับ สังเกตดูว่ามันจะวิ่ง นะครับ หยุดก็ stop กลับมาเส้นนี้ นะครับ คลิกให้มัน play มันก็จะวิ่งของมันไปเรื่อยตามวันเวลา อันไหนเป็นวันเวลาที่มันอยู่ในเรื่องของ เพราะเราเอาเรื่องของวันเวลา อันไหนเกิดช่วงไหนเวลาไหนเราก็จะเห็น โอเค โอเคนะครับ เวลาข้อมูลเราเลือกมาแบบนี้นะครับ มันมีรายละเอียดขึ้นมา เวลาใครเคยทำชาร์ตในเรื่องของโปรแกรม Excel หรือใครเคยใช้ในส่วนของ Power BI มันจะมีเขาเรียกว่านะครับ drill down ลองคลิก drill down ขึ้นมาดูเห็นไหมครับ มันจะแยก ไอ้บาร์เมื่อสักครู่เนี่ยออกมาได้อีก นะครับ drill down นะครับ จากเมื่อสักครู่มันก็จะขยับขึ้นมา คลิก Clear Filter ก็จะ Clear Filter เลือกขึ้นมาก็จะเลือกนะครับ Clear ก็ Clear นะครับ On ก็จะโชว์ คลิกใหม่ก็ Drill Down คลิก Drill Down ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ คลิกนะครับ กลับเข้าไป เรามาทำการเลือก 1 แท่ง แล้วมาเลือกในส่วนของนะครับ Heat Matrix นะครับ เลือก Heat Matrix ขึ้นมานะครับ เราจะเลือก Heat Matrix ตัวไหนนะครับ เลือก Date and Time นะครับ Date and Time of Week แล้วกันนะครับ เป็นสัปดาห์ of Week
ฮีทเมทริกคือไหนวะ
นะครับ Date and Time of Week
เดทแอนด์ไทม์
นะครับ เห็นน้อย นะครับ Metric เกิดขึ้นนะครับ ขอปรับมาแก้ในส่วนตรงนี้เป็น auto ถ้า date ก็ไม่เอา auto ดีกว่านะครับ ลองปรับมาดูเป็น link type นิดหนึ่งโอเค link type ก็จะขึ้นมาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ link type ก็จะเจอข้อมูลขึ้นมาลักษณะเป็น heat map นะครับ heat map ตัวไหนเข้มสีเข้มก็จะเยอะ คลิกเข้าไปก็จะเจอเยอะในส่วนของที่มันขึ้น 5 นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเจอนี่คือลักษณะของ heat map นะครับ ปรับรูค่าใหม่ได้ เปลี่ยนสี เปลี่ยนรูค่าใหม่ได้
ฮีท
ในส่วนของ heat map ในส่วนตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะปรับสีเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ได้ นะครับ สลับไปสลับมาได้ เดี๋ยวลองดูแท่งนี้ heat map นะ ก็แท่งนี้ก็จะโชว์ตัวนี้ แท่งนี้ นะครับ ถ้า select ก็คือเลือก select นะครับ เคลียร์ก็เคลียร์ ก็จบเข้ามาว่าในส่วนนี้ heat map ก็คลิกเข้ามาใหม่ นะครับ เลือกใหม่ ลิงก์ นะครับ แต่ต้องเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ดิวดาวเราสามารถดิวดาวได้ copy สามารถ copy picture ข้อความได้ เคลียร์ select เลือกได้ทั้งหมด เคลียร์ได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ heat map ขึ้นมาในส่วนนี้ นะ ตรงนี้คือข้อมูล bar chart and histogram นะครับ bar chart and histogram เราสามารถเอามาใช้ในส่วนต่างๆได้ นะครับ เมนู bar chart and histogram จบ <laughs> ถัดมาเมนู Time View วงล้อ นะครับ พยายามจะไปเร็วๆ เหลือเวลาแค่ 20 นาที พอดีทีมงาน พอดีอาจารย์หมัดจองสนามฟุตบอลไว้ ต้องโทษคนนั้นคนเดียว ยกมือเลยหมัด ถ้าเพื่อน คนนี้นะ ถ้าจะ
หมัดหมัดหมัดอ๋อขอบคุณมาก
นะครับ โทษคนนี้คนเดียว มาตรงนี้บอกว่าผมจองสนามฟุตบอล 4 โมงต้องเลิกครับ ลอง
ใช่ใช่ เหมาะสม
ในส่วนของนะครับ ตัว Time View Time View เวลาเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะมีส่วนประกอบไปด้วย นะครับ property นะครับ option ของมันเนี่ย มันจะประกอบด้วยตัว property นะครับ 2 นะครับ sector 3 ring นะครับ 4 time zone 5 scale คล้ายๆของ heatmap scale ของสี 6 ก็เรื่องการ copy ข้อมูลนะครับ คัดลอกออกไป ใช้สำหรับในการทำชาร์ตต่างๆขึ้นมานะครับ เรามาลองดูกันในคุณสมบัติของมันในการใช้งาน เส้นมันมีวันที่และเวลาอยู่แล้วโอเคนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ คลิกเข้าไปในส่วนตรงนี้ มันจะมีเขียนคำว่า link date and time คลิก link date and time เข้าไป เห็นไหมครับ พอเราคลิก link นะครับ date and time เข้าไป มันก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดมาทำการจัดเข้ามาอยู่ในชาร์ต บางคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ sector คือการแบ่งชิ้นเค้กออกเป็นชิ้นวงกลมเป็น sector เป็น sector sector นี่คือ ยาวแบบนี้นะครับ sector ส่วน ring คือวงแหวน กี่วงกี่วงกี่วงขึ้นมานะครับ นั่นคือ ring เรามาดูในส่วนของ sector นะครับ หากเรากำหนดค่า sector เนี่ยขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะกำหนดแบบไหน มันมีแบบ quarter ปีหนึ่งมี4 quarter แบบเดือนของปี 12 เดือน แบบสัปดาห์ของปี 52 สัปดาห์ มีอาการปวดหลังนั่งนะ52 สัปดาห์นะครับ มี day นะครับ 31 วัน มี 7 วันของสัปดาห์ 24 ชั่วโมง นะครับ นาที 60 แล้วก็วินาทีขึ้นมา นี่คือลักษณะของมันการแบ่งถ้า day of week นั่นคือหมายความว่าวันในวันสัปดาห์ day of month ก็คือวันนะครับ มันจะถูกแบ่งออกเป็นวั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 นต่างๆขึ้นมา นี่คือข้อมูล sector ส่วน ring นะครับ มันเป็นการแบ่งเช่นเดียวกัน เราจะเอาแบบไหนขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราบอกว่าจะเอาชั่วโมงของวัน มันก็จะแบ่งซอยย่อยออกมาเป็น 24 วง แบ่งเป็นชั่วโมง 24 วงนะครับ sector 30 วัน 24 วง วงที่เกิดมากสุดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมาเลือกอยู่ในหน้าต่างนี้ด้วย นะครับ หน้าต่างมันก็จะถูกเลือก นี่คือที่เกิดขึ้น วันที่เรามานั่งนับ วันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 ของเดือน 4 วันที่ 5 ของเดือน 4 ชั่วโมงที่เรามาดูชั่วโมง ชั่วโมงที่เท่าไหร่ ชั่วโมงที่ 6 เห็นไหมครับ 5 แล้วก็ 6 ชั่วโมงที่ 6 นี่คือวันที่ 5 ของชั่วโมงที่ 6 เราสามารถใช้เมนูตรงนี้ในการวิเคราะห์ว่าวันที่ 5 ของชั่วโมงที่ 6 แล้วก็แคปหน้าจอ save Copy ต่างๆ ไปว่ากันในการทำงาน นี่คือในส่วนของ Time View วงล้อ นะครับ หากเรา ไม่รู้ยัง พี่ขอไปดูไฟล์แป๊บนึง ปัญหา ฮาร์ดดิสก์เจ๊ง บอลลี่ไม่สามารถทำการแก้ไขฮาร์ดดิสก์กลับมาให้ได้ มาเลยหาไฟล์ที่ทำงาน ไฟล์งาน นะครับ ฮาร์ดดิสก์มันเจ๊ง ไฟล์มันเลยกลับมาไม่ได้ นะ โอ้ย มันเลยไม่มีเคส อยากจะเอาเคสมาให้เราดูว่า บอลลี่ไม่สามารถเข้ามาได้ เดี๋ยวไปดู เห็นไหมครับ เคสเป็นเคสรัศดาสมัยโน้น แล้วก็ทำไว้ข้อมูลต่างขึ้นมานะครับ เวลาทำชาร์ตมันก็จะได้บอกว่า อ๋อ เคสนี้คือการใช้โทรศัพท์ ปุ๊บ แต่ไม่รู้จะมีกล้องวงจรปิดไหม อยากจะได้เห็นอีก มันมีตำแหน่งมีพิกัดไหม ได้อยู่ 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 เวลาเราเอาข้อมูลเข้ามาใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามีในส่วนของข้อมูลพิกัดแผนที่ Easy Map นะครับ เราสามารถเอาในส่วนใส่ในส่วนของ Easy Map เนี่ยใส่เข้าไปได้ กด Ctrl และค้างไว้ Easy Map คลิก Add เข้าไปในแผนที่นะครับ ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดการทำดีเส้นตรงเส้นทางต่างๆ มันก็มาเก็บไว้นะครับ ถัดมาจาก Easy Map นะครับ เราสามารถเอาในส่วนของ Time View ขึ้นมาเลือกนะครับ เป็น เดี๋ยวไปดูเส้นลิงก์แป๊บมันเป็น Entity โอเค เป็น Entity ในส่วนของ Entity Date and Time เราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในส่วนต่างๆขึ้นมา 24 ชั่วโมง เราเอาชั่วโมงเอาวัน สวัสดีครับ ใช่ครับ